การลักลอบบ้านเรามันมีมานานแล้ว แล้วมันก็คงยังมีต่อไป คงต้องฝากหน่วยงานภาครัฐด้วย ไม่ใช่แค่ปลูกฝังประชาชนอย่างเดียว แต่กฎหมายกฎเกณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยตรวจติดตามมันสำคัญมากๆเลย เพราะว่าบ้านเรามันมีช่องโหว่พอสมควรที่ทำให้คนเนี่ยเขาลักลอบได้ คนไทยอ่ะต้องตระหนักด้วยว่าการลักลอบเข้ามา มันจะทำให้เรารายได้ดีขึ้น แต่จริงๆมันมีผลเสียที่ตามมาหลายๆอันด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดลดได้เลิกได้จะเป็นสิ่งที่ดีมาก มีหลายเจ้าที่เอาเข้ามา เพราะฉะนั้นจริงๆเราคงต้องไปถามด้วยนะคะว่าถ้าเขาอยู่ในมือแล้วตรงนั้นอ่ะ เขาทำยังไงกับมัน การระบาดแล้วผลผลสุดท้ายมันระเบิดเนี่ย มันจะต้องมีจำนวนของสัตว์ชนิดนั้นๆอยู่ในปริมาณที่มากพอสมควรนะคะ กว่าพวกเขาเนี่ยสามารถที่จะตั้งเป็นกองทัพและรุกรานไปในที่ต่างๆได้ แล้วเขาต้องสามารถที่จะออกลูกออกหลานได้ด้วยตั้งแต่เปิ้ลเรียนมานะ เปิ้ลไม่เห็นมีเคสไหนในโลกที่เวลามีการระบาดของสัตว์ชนิดพันธุ์ต่างถิ่นแล้วเขากำจัดได้เหลือศูนย์ไม่มีนะคะ ถ้ายังมีปลาหมอคางดำแล้วเรากินได้ไหม เราก็กินได้เหมือนกัน ใช้ประโยชน์กับมันอย่างไรนะคะทำให้มันมีมูลค่าเพิ่มขึ้น เราได้ประโยชน์จากมันมากขึ้นตรงนั้นนะคะ เพราะมันคือปลาตัวหนึ่งอะเนาะที่มันเหมือนปลาอื่นๆนะถามว่ามันกินได้ไหมมันกินได้ใช่ไหมคะทำไมเราไม่ใช้ประโยชน์จากมันเลยนะคะ